สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับวันอาทิตย์ที่ 11 เดือนกันยายน 2565 และที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ก็คือพัสดุครับของ FC ของเรานั่นเองครับผม FC นะครับที่ส่งเหรียญมาขายนะครับ เป็นเหรียญครุฑแล้วก็ชุดเหรียญสตางค์นะครับ FC ซึ่งส่งมาตั้งแต่วันที่ 8 นะครับ วันนี้พัสดุได้มาถึงมือผมแล้วนะครับ พัสดุได้มาถึงช่องบรบือรักเหรียญแล้ว และวันนี้ผมก็จะมาทำการนะครับ เปิดนะครับกล่องพัสดุให้กับ FC ทุกท่านนะครับ ได้ดูและก็ได้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ FC ครับผมว่าข้างในนี้นะครับคือพัสดุอะไรแบบไหนนะครับ FC ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับผม FC ครับผม FC ครับนี่คือนะครับภายในกล่องพัสดุนะครับ ที่ผมไปเอามาจากปอนอเมื่อครู่นี้ครับ และก็ผมก็ได้ทำการเปิดนะครับ ส่วนที่อยู่ภายนอกนะครับ นะครับ กระดาษกาวนะครับ แกะออกแล้วครับผมก็จะมีนะครับ กระดาษน้อยนะครับมานะครับผม FC ครับนี่ครับ ก็มีนะครับเหรียญครุฑนะครับจำนวน 2 ห่อห่อละ 100 เหรียญครับ แล้วก็เหรียญ50 สตางค์นะครับปี 23 นะครับผมนะครับจำนวนละ 50 เหรียญครับ FC ตามที่อยู่นี้เลยครับผมจากนะครับคุณพี่สิทธิเทพนะครับ คุณพี่สิทธิเทพ FC ของเรานะครับ สิทธิเทพยมาภัยนะครับ จากกรุงเทพนะครับผม FC ที่พี่นะครับ ดูคลิปวิดีโอของช่องบรบือรักเหรียญแล้วก็ไว้วางใจนะครับ ส่งเหรียญมาขายตามที่เห็นในนี้นะครับ FC ครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูเลยครับ เช็คของนะครับว่าตรงปกหรือเปล่านะครับ FC ครับว่าแต่ละห่อนี้นะครับ ประกอบด้วยเหรียญอะไรยังไงบ้างครับ FC ไปชมกันเลยครับผม FC ครับนี่คือเหรียญครุฑ1 บาท ปี 2517 นะครับ ที่นะครับพี่สิทธิเทพนะครับ ได้ส่งมาให้ผมนี่แหละครับ FC ส่งจริงครับ อันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับผมขอบคุณพี่ FC จากจังหวัดนะครับกรุงเทพมหานครของเราด้วยนะครับผมครับขอบคุณพี่สิทธิเทพนะครับ FC จากกทมที่ให้ความไว้วางใจกับช่องบรบือรักเหรียญนะครับผม FC ช่องนี้ครับเป็นทางเลือกของทุกท่านจริงๆครับผม FC ครับมีเหรียญมีของสะสมที่อยู่ในบ้านนะครับ ถ้าไม่มีที่ขายนะครับ หรือผิดหวังจากช่องอื่นๆมานะครับ คิดถึงช่องนี้เลยครับบรบือรักเหรียญครับผม ช่องนี้นะครับทางเลือกของทุกท่านอย่างแท้จริงครับ FC นี่แหละครับ FC ครับ นี่คือเหรียญครุฑนะครับ 1 บาทปี 2517 นะครับ ขอบคุณ FC นะครับ พี่สิทธิเทพนะครับ มากจริงๆครับที่ได้ส่งเหรียญครุฑนะครับ มาขายให้กับช่องบรบือรักเหรียญผมนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวเสร็จแล้วก็จะทำการนะครับ เช็คดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็ทำการโอนเงินให้กับ FC ของเรานะครับ ในวันนี้นะครับ ก่อนเวลานะครับ 1 ทุ่มตรงนะครับ FC ครับ นี่เลยครับ เป็นเหรียญครุฑนะครับ FC เป็นเหรียญครุฑนะครับ ครุฑจริงๆ ครับ นี่ครับ แค่เหรียญเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นรูปครุฑนะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ แค่นี้พอครับ FC ก็จะมีเงิน 25 บาทกลับคืนไปนะครับ FC นี่เลยครับผม เหรียญครุฑครับ 1 บาท ปี 2517 ครับผม FC นะครับ สภาพไม่ต้องสวยงามมากนะครับ และก็ไม่สึกไม่ขี้เหร่ไม่บิ่นอะไรจนเกินไปครับ สภาพนี้แหละครับ FC ที่ผมอยากได้ครับ ที่ผมอยากให้ FC ของผมนะครับ ช่วยตามหาให้หน่อย แบบนี้เลยครับผม นี่ครับ แบบนี้เลยครับ เนี่ยครับ FC นี่ครับ แบบนี้เลยครับเนี่ย ปกติครับ ไม่ต้องสวยไม่ต้องงามครับ ช่องนี้นะครับ เน้นรับซื้อครับ ช่องไหนว่ารับซื้อ ช่องนี้รับซื้อยิ่งกว่าครับ ให้ยกกำลัง 3 ยกกำลัง 10 ไปเลยครับผม นี่เลยครับ เหรียญครุฑครับ เหรียญครุฑแบบนี้ครับ ครุฑ 1 บาท ปี 17 ครับ รับไม่อั้นครับ บ้านไหนมีนะครับ บ้านไหนมีนะครับ รวบรวมกันไว้เลยครับ แล้วก็ส่งมาขายให้ผมทีเดียวครับ แบบนี้เรียกว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลา FC ทุกท่านไปก่อน สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับ สวัสดีครับ